ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดมานานกว่า 6 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights ลิงก์อยู่ด้านล่าง หรือจะแอดไลน์ @GasTopUp คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp สวัสดีครับ อยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผม โอเค หลังจากที่ เราลงหอคอยนะครับ ชั้น 200 ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าพอดีเพื่อนๆ เขาติดอยู่ชั้น 189 นะครับ ก็พอดีผมมีคลิปที่ผมเล่นไว้อยู่นะครับผม ก็เลยเดี๋ยวจะมาลงชั้น 189 ให้ดูกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆติดนะ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับ อาจจะผิดหวังก็ได้นะครับผมถ้าเข้ามาดูนะครับ เพราะว่า ผมใช้ทีมเดียวกับ 190 เลยนะครับผมเป๊ะๆนะครับ ผมก็เลย ผมรู้แล้วว่าทำไมตอนนั้นผมถึงไม่ลงชั้น 189 นะครับ เพราะว่า มันใช้ทีมเดียวกันนั่นเองเนาะมันไม่มีอะไรพลิกแพลงเท่าไหร่ ยกเว้นว่าแค่เล่นแล้วก็ภาวนาอย่าให้ติดเดทนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา ลงมาให้ดูกันนะครับผมเพราะว่าเราเล่นหนุกๆอยู่แล้วนะ โอเค ไป เดี๋ยวเรา ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ สำหรับทีม ชั้น 189 นะครับผม โอเค ทีมที่ผมจะใช้ใน ชั้น 189 นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีละตัวนะครับ เมลคีกับ เบลิก้าผมขออนุญาตไม่ใส่ของนะ แต่ผมจะบอกนะครับว่าใส่อะไรนะครับ เพราะว่า ยังไม่อยากสลับนะครับ เดี๋ยวเคลื่อนนะ ผมกำลัง พยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเหลือจะเชื่ออยู่นะครับ แต่ถ้าใครตามโพสต์ ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ โพสต์ในชุมชนในหน้าช่องก็จะเข้าใจนะครับ ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับ โอเค ตัวแรกนะครับลีน่านะครับลีน่าผมจะใส่เป็น เซตเอาจริงๆนะครับ ใส่เป็นเซต Full HP นะครับผมเนี่ยเป็น HP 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 4 ชิ้นเลยก็ได้นะครับผม หรือลีน่าจะใส่เป็นต้านทานก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ลีน่าติดเดทนะครับ แต่ตัวลีน่าเองเนี่ยเขามี การต้านทานอยู่แล้ว 28% นะครับผมทำให้ ไม่ค่อยโดน CC สักเท่าไหร่นะครับ แต่ทางที่ดีอ่ะถ้าเราไม่อยากให้ลีน่าตายนะครับ ให้ใส่เซตต้านทานไปเลยดีกว่านะครับ อย่างเซตนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวอย่าง นี่นะครับ เซตนี้นะครับอันนี้ผมเอาไปให้ยูอีใส่เนาะ นี่นะครับอัตราบล็อกอัตราบล็อกนะครับพลังป้องกันหรือว่าจะเป็นเลือด2อันก็ได้นะครับแต่ว่าให้เป็นเซตต้านทาน ให้ต้านทานเกินสัก 50% ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหลักสำคัญนะครับสำคัญของเราเลยก็คือลีนะครับ ลีให้ต้านทานผล 100% นะครับให้ใกล้ 100% มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ให้เข้าเป้าเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับของผมเข้าเป้า70นะครับต้านทาน100นะครับถ้ามีแหวนเดสเอาแหวนเดสมาใส่นะครับผม ประมาณนี้นะครับก็เนี่ยเข้าเป้าเข้าเป้านะครับแล้วก็ เกาะเป็นต้านทาน2ชิ้นนะครับ เมลคีนะครับเมลคีทำให้ถึกที่สุดแต่ว่าอาวุธใส่เข้าเป้านะครับ นี่อาวุธผมเป็นเซตบล็อกเนาะแต่ว่าออฟเข้าเป้านะครับ แล้วก็ ที่ชุดเกราะจะเป็นลดความเสียหายนะครับผม เบลิก้าก็เช่นกันนะครับนี่เน้นเป็นพลังป้องกันลดความเสียหายอะไรก็ได้นะครับ ใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็ทำให้อึดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าเบลิก้าผมเอามาแค่ ช่วยลด cooldown นะครับ แล้วก็ damage หลักของผมนะครับ ก็คือลินนะครับตอนนี้ลิน C4 แล้วนะครับผมในคลิปไม่มั่นใจว่า C3 หรือ C2 นะแต่น่าจะ C2 เองมั้งนะครับ นี่มีอัตราคีอัตราบล็อกพลังป้องกันนะครับอันนี้ผมใส่ เซต อาจจะออกมั่วๆหน่อยเพราะว่าผมเน้น speed นะครับนี่ speed 16 speed 12นะครับนี่ speed 12เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งในทีม arena เนาะก็เลยเน้น speed นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น189กันเลยนะครับ เอาละครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่มาถึงก็ เอาเมลคีนะครับแปะโลกเลยนะครับแปะการทดลองเลย หลังจากนั้นนะครับ เอาลีนะครับ ไล่ skill ลี นะครับผม แล้วก็ปล่อยตีปล่อยอะไรได้เลยนะครับทำธรรมดา หลังจากนั้นนะครับ พอ skill บนเมลคีเสร็จ skill ล่างเมลคีต่อนะครับผม แล้วก็ให้น็อกฟันมาภาวนาจะให้ติด death นะครับแต่ wave แรกๆไม่เป็นไรนะเพราะว่า
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
มันน่าจะผ่าน wave แรกโดยที่ยังไม่ติด death นะครับตาย นี่ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือเวลาเราเจอตัวที่ เป็นซอมบี้แบบนี้นะครับ แนะนำให้มีตัวที่ เร่ง turn สักตัวหนึ่งนะครับผมของผมใช้ลินนะครับลิน skill ล่างเนี่ยเร่ง turn 2 turn นะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ คือถ้าใครบางคนไม่ได้ใช้ลินใช้เป็นยอนฮีอย่างเงี้ย อาจจะลำบากนิดนึงนะครับอาจจะต้องทำ CC ให้คิด เนี่ยไม่ออก skill นะครับผม แต่ชั้นเนี้ยผมใช้ลินเนี่ยลินนะครับเร่ง turn คิดตายไปเลยนะครับแล้วน็อกใช้ skill Death ไปแล้วนะครับซึ่งไม่มีปัญหาเลย อันนี้ก็เป็น เทคนิคหนึ่งนะครับในการลดโอกาสติด Death ของเราก็คือเรากันตัวหนึ่งไม่ให้ออก skill ได้ก็จะดีมากนะครับ โอเคพอเริ่ม wave ที่2มานะครับ ให้รีนะครับยั่วยุไว้ก่อนเลย แล้วก็ต่อด้วย skill บนเมลคีนะครับ น็อกเขาจะกางโล่อะไรก็ปล่อยเขาไปนะครับ skill บนเมลคี แล้วก็ เสร็จเดี๋ยวเตรียม skill ล่างเมลคีต่อนะครับผมเพื่อทำ CC ศัตรูนะครับ นี่รีเรา แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยติดไม่ค่อยเป็นอะไร พอ skill ล่างเมลคีเสร็จ แน่นอน skill บนลินเลยครับ skill บนลินเนี่ย ช่วยลด damage จากเบลิก้าได้เยอะมากๆไม่ใช่จากเบลิก้าจากอะไรนะ บาริต้า นี่นะครับทำให้ติดสับสนนะครับแต่บาริต้าไม่ติดนะตัวอื่นติดหมดนะครับ Death มานะครับติดไหมไม่ติดนะครับเพราะอะไร เพราะเขาตีไม่โดนผมนะครับผมเลยไม่ติด Death นะ เพราะเลือดไม่ลดเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันมีแบบว่าถ้าตีไม่โดนมันจะติดสถานะหรือเปล่านะแต่คือเท่าที่เห็นเลือดไม่ลดเลยแถมไม่ติด Death ก็แสดงว่าเขาตีไม่โดนนะครับ พอรี skill ล่างมาได้ก็ ใช้รี skill ล่างนะครับโอ้สองตัวนี้ติด stun ไม่เป็นไรนะครับสบายๆเราก็ยื้อไปนะครับ ยื้อไป ไม่มี skill อะไรใช้ก็กำจัดปีศาจนะครับ โอเค แล้วก็ นี่รีโต้กลับนะครับถ้า เข้าเป้าเยอะเนี่ยเขามีโอกาสติด stun เยอะนะ นี่สับมาติด Death นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราใช้ skill ล่างอ้าวไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ใช้ไปแล้วนะ ไม่เป็นไรถือว่าเร่ง turn เกาะของน็อกไปแล้วกันนะครับผม นี่จังหวะนี้ก็ buff ซะหน่อยนะครับ แต่จริงไม่ควร buff แล้วนะเผื่อน็อกมันนี่ไงน็อกมันฟัน Death มานะครับ ปึ๊บรอดไปนะครับที่ไม่ติด Death 32นะครับเกือบแล้วนะประมาทนะครับอันนี้ เริ่ม wave ที่3นะครับเอารียั่วยุเหมือนเดิม
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โอเค
ลองอันสูงส่งของ
นี่แหละความน่ากลัวของยม
แล้วก็ skill ล่างของเมลคีต่อเลยครับ
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
แล้วก็ skill บนลินนะครับผมแต่ว่าทีมเราเจ็บอยู่เนาะ ลีน่านะครับติด dead แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับลีน่าติด dead เนี่ย เพราะว่าลีน่า heal ไปแล้วผมกะให้ heal แค่รอบเดียวนั่นแหละ หลังจากนั้นนะครับ skill บนนะครับของลินเพื่อทำให้ศัตรูตีเราไม่โดนนะครับ โดนทั้งบาริต้าทั้งคิดทั้งน็อกนะครับโดนทุกตัวเลยนี่หว่า <laughs> เหมือนแปะไว้แล้วทุกตัวนะ
เป็นร่างทดลอง
แล้วก็มิลคีนะครับย้ำไปนะครับ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เดท บึ้มไม่ติดนะครับเพราะเดทเขาไม่โดนเรานะเขาเลยไม่ติดนะครับอันนี้คือข้อดีของลินเลยนะ แล้วก็เอาเมลคีนะครับทำสตันอุ้ยไม่ทันไม่ติดนะครับไม่โดนอีกแล้วนะครับเหมือนจะโดนนิดนึงนะแต่ไม่ติดนะครับ
ความมืดมิดของเจ้า
โอกาสติดมัน 50-50 อะ แต่ถ้าเรามีต้านทานของลีน่ามันก็จะไม่ 50-50 ไง ก็จะเบาลงนะครับ หลวงลีนะครับ ไอ้นี่ได้แล้วก็ใช้หลวงลีนะครับลีน่าเราตายนะครับไม่เป็นไรนะครับคุณดูบัฟบนหัวศัตรูนะครับอันนี้แหละคือความหวังของเรานะครับผม บาริต้ายิงมานะครับถึงแม้จะโดนตัวอื่นไปด้วยก็ไม่ขนามือนะครับ
ฉันเนี่ยนะ
เพราะว่า buff เราเยอะแล้วนะครับ
เปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
เบลิก้าเรากวาดไปนะครับ damage ขึ้นเป็นกองนะครับ น็อกเรากลางโล่ทันนะแม่ ทีเด็ดจริงๆเมลคีแปะโล่เข้าไปเพิ่มนะครับ
สูงส่งของ
แล้วก็เตรียมเบลิก้าหย่อนระเบิด
ความมืดจากนรกจะกลืนกิน
โอ้โหติดเดทนะครับตายไปนะครับอันนี้คือ ความแรงนะความแรง
เทวทันจากสวรรค์
เขาตีโดนนะครับเขาเลยตีแรง
ฝึกฝน
โอเคครับ คิดเกิดใหม่นะครับ3 turn นะครับแต่ว่าเราเร่งได้2 turn นะครับภาวนาไม่ให้ติด เรียบร้อยนะครับกำลังพูดเลยว่าไม่ติด stun ไม่ติดช็อตนะติดไปแล้วนะครับ เราก็เหลือแต่แค่ลีนะครับกำจัดปีศาจ
ช่วยรักษามารยาท
อ้าวลินตายไปก็ไม่ติดแล้วนะครับเพราะลินเราเกิดใหม่ได้นะครับผมนี่ข้อดีของลินเหมือนกันนะครับ
ตรี ตัวตนที่แท้
เรียบร้อยนะครับเร่ง turn คิดตายไปนะครับโต้กับพี่น็อกตายนะครับผมแล้วก็ไอรีนจะไปเหลืออะไรนะครับผมเกาะก็ไม่มีนะครับตายเกิดก็ตายเกิดไปแล้วนะครับก็ จบไปนะครับผมสำหรับชั้น189นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะเห็น ข้อดีของทีมนี้แล้วก็น้องลินอีกนะครับบางคนใช้ยอนฮีอาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะเพราะว่ายอนฮีเนี่ย CC เขาเป็นหลับนะครับแต่เขาแลกมาด้วยความแรงโดยแบบ ทะลุเกาะไม่ใช่ทะลุเกาะดิ ไม่คิดป้องกัน 40% นะครับแต่ว่าลินเนี่ย เขาจะดีกว่าตรงที่ทำให้ศัตรูตีไม่โดนแถมเร่ง turn ได้นะครับ damage อาจจะเป็นรองแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับผมขนาดผมไม่ได้ใส่ เนี่ย ไม่ได้ใส่พวก พลังโจมตีเลยนะ มีเนี่ยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตรา critical นะครับ ตอนนี้อัตรา critical เนี่ยเกินด้วยนะ เหมือนจะ100เท่ากับ 100% เลยนะครับ เพราะว่า มี 27 นะครับผมมีค่าพลังโจมตี 27% อยู่แล้วนะครับ ไม่รู้มันคิดรวมกันหรือเปล่านะ ถ้ามันคิดรวมได้ 89 ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ สำหรับ ลินนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เอาจริงๆเล่นเหมือนชั้น 190 เลยนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ไม่มีนะครับ 191 ถึง 199 เนี่ยผมไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้น่าจะลบทิ้งไปแล้วเนาะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนี่ย มันเจอทีมเบเบมากนะครับ ก็จะเจออีกทีก็คือ 200 เลยนะครับผม โอเค ก็ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ดูก็เอาไป อาจจะทำตามแล้วก็ผ่านนะครับผม เผื่อมีไอเดียในการเล่นเพิ่มนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ